วันที่ห้ากับเกม Minecraft ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนั่นเองนะ โดยหลักๆสำหรับคลิปนี้ผมจะหาพื้นที่ที่จะสามารถทำเหล็กได้นั่นเอง งั้นหมายความว่าไอ้ตรงเนี้ยผมอาจจะไม่ได้ใช้งานมาแล้วนะ เออ ตรงเนี้ยนะ ดังนั้นก็ขออนุญาตนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะไปเดี๋ยวผมจะต้องทำหินทำอะไรให้เบ็ดเสร็จก่อนนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นอ่ะไปเดี๋ยวมันจะเสียเวลาทำอีก โอเค เดี๋ยวผมจะพยายามหาพื้นที่ที่อะไรนะ หาเหล็กอ่ะ เออ มัน มัน มันไม่ได้จริงอ่ะ ยังไงมันก็ต้องหา โอเค ขอเป็นประมาณนี้ แล้วก็ส่วนไม้พกไปด้วย อ่ะ เป็นประมาณนี้นะ เอาละฮะ เช้าวันต่อมาสำหรับวันที่หกนั่นเอง ห้าสิ อ่ะ นี่เป็นวันที่ห้านะ ส่วน เอ่อ จริงๆเนี่ย ไอ้ข้างล่างไอ้พวกแบบ ดันเจียนเงี้ย ส่วนตัวผมเชื่อว่ามี แต่ประเด็นน่ะ พอเราไม่มีเหล็กอ่ะ มันไม่มีชุด พอไม่มีชุดผมมองว่าถ้าลงไปนะ กูตายแน่ ดังนั้นก็เลยขออนุญาตว่าไม่เสี่ยง จะพยายามไม่เสี่ยงเข้าไปในดันเจียนเลย แม้ว่าจะรู้ว่ามันอาจจะมี เอ่อ เหล็กก็ได้ แต่ว่าถ้าหากตายเกิดบ่อยๆ มันก็คงไม่ได้นะ เพราะว่าผมเล่นโหมด hardcore ผมไม่ได้เล่นโหมดธรรมดา ถ้าโหมดธรรมดาเนี่ยผมเชื่อนะ แถวเนี้ยขุดๆไปเถอะ เจอแน่ เนี่ย อย่างเงี้ย เข้าๆไปเลย ยังไงก็มี ผม ผมเชื่อเลยว่ามี มีแน่นอนด้วย แต่เยอะน้อยเนี่ยอีกเรื่องนึง เพราะพื้นที่มันปกติที่ผมอ่านมา เออ เอ่อ ข้อมูลที่ผมอ่านมาคือเป็นประมาณว่าถ้าเป็นหมู่บ้านที่มีแบบ dungeon อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่อะจะมีของ อ่า ส่วนใหญ่คือมีแน่ แต่ผมขอไม่เสี่ยงนะ เพราะเนื่องจากว่าเล่น hardcore เพราะว่านั่นแหละ ตายทีคือโลก โลกมันก็ดับตามมันนะ ก็เลยไม่เอาดีกว่า แต่ว่าพื้นที่นี้ค่อนข้างที่ ที่จะครบนะ เหมาะมากอะ แบบมากๆเลยอะ แต่ว่ายังไงผมก็ต้องหาไอ้นี่ก่อน หาเหล็ก เพราะถ้าไม่ ไม่มีเหล็กนี่จบเลย หนึ่งเหล็กทำอะไรบ้างก็คือ craft ชุด ใช่ไหม อันดับต่อมาคือทำฟาร์ม แต่ถ้าไม่ ไม่มีเลย แม่งก็ทำหาอะไรไม่ได้เลยเหมือนกัน โอเค อันนั้นเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ผมไปมาเมื่อวานนะ เนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ โอเค ไป ไปกันดีกว่า เอาสำหรับ อี พี นี้นะครับ หลักๆผมจะหาแหล่ง เรียกว่าหาแหล่งแล้วกัน ส่วนถ้าเจอ ก็น่าจะเห็นภาพตรงกันอ่ะ อืม ถ้าเจอนะ ส่วนหลักๆจะหาเป็นใจอ่ะ อยากได้ภูเขาน้ำแข็ง ใจอ่ะนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอไหม โอ้ ระหว่างทางเจอเรือด้วย เฮ้ย เจอเรือด้วยว่ะ เรือนี่มันมีอะไรไหม ผมไม่เคยเจอนะ อันนี้ครั้งแรกนะ ขอสำรวจหน่อยแล้วกันว่ามีอะไรที่เราเอาได้ไหมจากเรือ อันนี้มันเรียกว่าอะไรอ่ะ เรือร้างเหรอ มีอะไรไหมเนี่ยเรือ เฮ้ย มีกอง เรือมีกอง จ๊ะเอ๋ อะไรอ่ะ เพชรเหรอ เหรอ หรือเปล่า โอ้ยเหล็ก โอ้ เจอเหล็กเพียบเลย อะไรอ่ะ สมุดเหรอ ไอ้ยะ โอ้โห เจอเหล็กเจอทอง ขอบคุณครับ เรือลำนี้น่ารักจังเลยอ่ะ <laughs> อุ๊ย ตายแล้ว เฮ้ยเจอเหล็กบนเรือว่ะ โอเคหลังจากเดินทางมานะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมืดแล้วนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนอนเนาะซึ่งตอนนี้ถามว่าเจอหรือยัง ยัง แต่ว่าพื้นที่มันไปต่อไม่ได้ก็เลยต้องเดินทะลุนะครับ ถือว่าเดินสำรวจด้วยนิดหน่อย เอ๊ แต่ก็น่าสนใจนะเอาจริง อืมถือว่าน่าสนใจเลยแหละ แต่ไม่นะแต่ไม่ผมว่ามันยังไม่ใช่คือหลักๆผมอยากหาพวกไอ้ภูเขานั่นแหละ น้ำแข็งอ่ะเพราะว่าถ้าเจออ่ะจบเลย อ่าถ้าเจอมันจบกว่าอันนี้คืนที่หกนะครับก็หลักๆเนี่ยยังไม่เจอพื้นที่ที่ต้องการเลย ตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะ โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเดินหาต่อกันเด้อ นี่เจอทองอยู่ที่ผนังนะครับเห็นปะนั่นน่ะทอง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  เจอนิดหน่อยก็ขุดนะเพราะว่าเดี๋ยวพอจะหาจริงหาไม่ได้เด้อมีนิดมีหน่อยผมเอาก่อนเด้อ แม้ว่ามันจะเล็กน้อยก็ตามอ่าของฟรีเอาไปก่อนเอาไปก่อน ของฟรีของฟรีของฟรี โอเคมีอีกไหม อย่าบอกนะว่าอันเดียวอะ ใจร้ายเกิน โอ้โหอันเดียว โธ่ถุย อ่ะดีกว่าไม่ได้ แหม ขอส่องหน่อย ขอส่องหน่อยนะขอส่องหน่อย อืม มีอะไรในนี้ไหม อืม เสียงน้ำอยู่ตรงนี้ ทองวะ หรืออะไรวะ ไม่ไม่ใช่นี่หว่าโอเคผมไม่ขอเสี่ยงเข้าไปเด้อไม่งั้นเดี๋ยวซวย อ่ะโอเคไปหาพื้นที่ต่อดีกว่า อ่ะเมื่อกี้หลังจากที่สำรวจนะครับผมยังไม่เจออะไรเพิ่มเติมนะดังนั้นขออนุญาตพายเรือและหาพื้นที่ต่อแล้วกันเด้อ เมื่อกี้ดูแล้วมันไม่มันไม่ใช่ว่ะ บางคนก็อาจจะขุดก็ได้นะแต่ผมไม่เอาอ่ะเพราะว่ามันถ้าเสียเวลาไม่นานไงเลยขอเอาแบบเจอที่ดีๆแล้วเยอะๆไปเลยดีกว่า อันนี้ผมเจออีกหนึ่งที่นะที่คาดว่าคาดว่านะ เออถ้าเป็นบริเวณประมาณนี้ผมว่าอาจจะเป็นไปได้ ถือว่าผมเดาแล้วกันนะโอเคงั้นก็เทียบท่ามา ไป นั่นไงเจอเลยนะนั่นน่ะเจอเลยโอเค เฮ้ยถือว่าคาดการณ์ไม่ผิดนี่ไงนี่ไงนี่ไง เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว เอ้ยที่เราวิเคราะห์มามันไม่ผิดเว้ย นี่อ้าวชิบหายผิด <laughs> แม่งไอ้กูก็ดีใจ ยัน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 นะ เออแต่อันนั้นนะใช่ชัวร์ อ่าใช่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 ถูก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  อ่ะขอต่อบล็อกหน่อย ถึงยัง เออ เจอหน่อย เออ น่ารักมาก มีอีกไหม โอ้ย หมด เอ่อ อันนี้ เผื่อมีอีก เผื่อมีอีก อ่ะ เท่านี้ก็เท่านี้ มา เดี๋ยวขออนุญาตหาก่อน เดี๋ยวตอนนี้มันมืดแล้วนะครับ ขอนอนก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเช้าวันต่อไป เดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อ อันนี้น่าจะวันที่เจ็ดละ อ่ะ อันนี้วันที่เจ็ดนะ วันที่เจ็ดนะ รอด รอดมาเจ็ดวันแล้วนะ เลือ โอเค ยอมรับเลยนะ ภูเขาน้ำแข็งนี่เจอยากมาก แต่ว่ามันมีแพทหนึ่งอ่ะที่ผมเกิดในภูเขาน้ำแข็งเลยอ่ะ เออ มันมีอยู่แพทหนึ่ง ดีเลย คือแบบ โอ้ เนาะ ดังนั้นเนี่ย ทำไมผมเลยรู้ว่า เออ ถ้าแถวนั้นอ่ะ เหล็กน่าจะเยอะ แต่ตอนนั้นความรู้ไม่มีไง ก็เลยแบบ อ้าว ชิบหายพลาด ขอเช็คหน่อย ขอเช็คหน่อย อันนี้คือที่เข้ามาเมื่อกี้เนาะ โอเค งั้นไปเลย จบแล้ว จบแล้ว ก่อนนี้จบแล้ว ไม่ต้องมาละ หมู่ หมู่บ้านก็ไม่เจอด้วย งั้นเดี๋ยวขออนุญาตหาที่ก่อนเลย เฮ้ย ทำไมมี creeper มีซอมบี้ด้วยวะ เอ้า ฝนตกมันมืด อ๋อ มืดเลยมีเหรอ โอ้ ชิบหาย ไม่เสี่ยงจ้า แม้ว่าจะมืดนะ แต่ผมขอไม่นอนเด้อ ป่ะ หาที่ประเด็นอ่ะ จะได้ไม่เสียวันเวลา เฮ้ย ชิบหาย เอ้ย ไม่เห็น โอ้ย แม่งเอ้ย นอนก่อนดีกว่า โอ้ย โอเค วันที่แปด อ่ะ วันที่แปด วันที่แปด โอ้โห ซอมบี้ เออ ถ้ามีลาวา มันมีสิทธิ์สูงมากเลยนะ ที่มันจะมีอ่ะ สูงมากๆเลยแหละ อย่ามายุ่งได้ไหมเนี่ย ก็ตายตายไปสิ เออ ตายตายไป แม่งของเต็มตัวไปหมดเนี่ย จ้าเอ๋ มีของปะ ขอดูหน่อย อุ้ย หมู่บ้านนี้ใหญ่อะเนี่ย ใหญ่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 อยู่ใหญ่อยู่ จริงๆผมควรเก็บเฮมาด้วยนะ เอาจริงอ่ะ ผมไม่ได้เก็บเลยอ่ะ ไม่มีของเลยเหรอ ขอดูหน่อยสิ โหย น่าลงไปเล่นเหลือเกิน ดันเจี้ยนในหมู่บ้านส่วนใหญ่มีไง แต่ว่าเรายอมเสียเวลาดีกว่า เดี๋ยวมันจะยาว โอ้สร้างซะสวยเชียว มีอะไรไหมขอดูหน่อยขอดูหน่อย ไม่มีโอเค อีกสองหลังสามหลังเนาะ ไม่มี อืมน่าสนใจว่ะ ไม่มีเลยเหรอโอ้ยอีบ้าไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวขอไปเช็คหมู่บ้านตรงนั้นหน่อยนะรู้สึกเอ้ยไอ ผมว่ามันน่าสนใจมากอะเพราะว่า ถ้ามันมีลาวาก็มีสิทธิ์สูงที่มันจะมีเหล็ก อยู่ด้วย ขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อยแต่ใจก็อยากได้น้ำแข็งอยู่ดีทำไมกูติดใจกับน้ำแข็งจังวะ โอ้เจออีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับผม เจออีกแล้ว รอบนี้หมู่บ้านอยู่ตรงภูเขาเลยอ่ะ อืมหมู่บ้านสวยว่ะ อันนี้ผมไม่ได้หาทุกหลังนะคือหลักๆผมอยากหาเหล็กมากกว่าโอ้ยกูเอาอีกรอบแล้ว โอเคตอนนี้เหล็กได้มาอีกสิบนะครับอันนี้คือหลังจากที่เดินแบบมั่วๆไปเรื่อยๆนะแต่ว่าไอ้ระหว่างที่เดินเนี่ยก็ยังไม่ได้เจอพื้นที่ที่เราต้องการอยู่ดีนะ นี่ขนาดว่าไม่เจอนะแต่ว่าก็ยังเจอเหล็กแบบ เจอบ้างป่าไปอะไรเงี้ยน่ารักน่ารักโอเคเดี๋ยวผมขอนอนก่อนเด้อ อันนี้ขึ้นฝั่งเพื่อนอนนะ วันที่เก้าวันที่เก้ากูรอดมาเก้าวันแล้ว รอดเหมือนไม่รอดป่ะแม่งหาของยาวเลยแหละ แล้วก็ไม่เจอด้วยประเด็นอ่ะ เออแถวนี้เหรอ ไม่น่ามีอะไรนะ เอ้าเจอไม่ได้ตั้งใจว่ะ เนี่ยเหล็กโอเค เออยังไงวะ ต้องเดินไปที่ตรงนี้โอเคขอหน่อยแน่ขอหน่อยแน่ ของฟรีของฟรีเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน อย่าบอกนะมีแค่นี้อุบาทนะอย่านะ ขออีกหน่อย อุบาทจริงๆด้วย <laughs> นี่ลาวา อ่าเก็บได้จริงด้วย โอเค เก็บไป ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้เจอแล้วหิมะ เจอหิมะแล้วโว้ <laughs> แม่งหาตั้งนาน โอเคนะตอนนี้เริ่มเจอเอ่อหิมะแล้วนะแต่ว่าทีนี้เราจะหาภูเขาที่เป็นภูเขาน้ำแข็งนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ในนั้นซะส่วนใหญ่เจอหิมะแล้วโว้ยโอ้ยกูเครียด กว่ากูจะเจอ โอเค ที่เหลือคือหาที่เป็นภูเขาแบบสูงๆหน่อยแล้วที่มันเป็นหิมะล้วนๆ แต่ว่าถ้ามีหิมะก็ตอนเดินอะระวังด้วยเด้อเพราะว่าเราอาจจะยุบเข้าไปข้างล่างเลย อันนี้คือเพิ่งเจอนะ เพิ่งเพิ่งเจอเพิ่งเจอยังยังต้องอีกอีกนิดหน่อยอีกอีกนิดหน่อย ใช่เลย นี่แหละ ประมาณนี้แหละ นี่ไง เห็นไหมเริ่มเจอแล้ว เริ่มแล้ว อ่ะ เจอเท่านี้นะ เจอเท่านี้นะ ผมไม่โลภมากเด้อ แต่แค่นี้ก็น่าจะได้เยอะละ ใกล้มืดแล้วด้วย เนี่ยก็คือพยายามหาดันเจี้ยนแบบประมาณนี้ครับ แล้วก็ เอ่อ สังเกตดู มันจะอยู่บริเวณโดยรอบนี่แหละ แต่มันจะหาง่าย มันจะอยู่แถวหน้าผานี่แหละ โหมืดอีกแล้วอะ มืดอีกแล้วอะ ขอนอนก่อนอันนี้คือวันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็เท่ากับว่าผมหาเวลานี่คือ น่าจะใช้อยู่ห้าวันอ่ะ อืม ในการหา แต่เจอทีก็น่าจะเจอยาวนะ ขอสังเกตหน่อย มีใครแห่ไหม เนี่ยใช่ป่ะ เนี่ยเจออีกแล้ว อ่ะ อันเดียว อันเดียวกูก็เอา แต่มันเจอบ่อยไง เห็นไหม เชื่อยัง เชื่อยัง เอ่อ ตรงนี้ไม่น่ามีเนาะ อ่ะ ไปหาต่อ เนี่ยครับ ก็เดินแบบวนๆ วนๆ อยู่อย่างเงี้ย อันนี้เจอ เมื่อกี้ถือว่าเจอเยอะแล้วนะ แต่เดี๋ยวเจออีก แต่เดี๋ยวเจออีก พยายามหา เนี่ย ตรงนู้นก็น่าจะมีเนี่ย เนี่ย เนี่ย ช่องช่องนั้นอะ มี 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 หาให้เจอทุกช่องก่อนเถอะ มันเยอะแต่เดินเข้าไปก็คงไม่ได้อะ เสียว อ๋อ อันนี้คือเมื่อกี้ โอเค หาต่อ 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 ถือว่าผมมาไอ้นี่ให้ดูแล้วกันนะ เล่นให้ดูแล้วกันนะ ว่าเออ หาเหล็กอะ ส่วนตัวผมหาแบบนี้ เพราะว่าผมหาข้อมูลมาส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือเจอเองด้วย ก่อนหน้านี้เล่นหลง พอหลงก็แบบหาหมู่บ้านอะ เออ มันหาไม่เจอเว้ย พอไม่เจอก็เลยแบบ อ่ะ งั้นก็นั่นแหละ พออยู่ที่สูงปุ๊บแม่งเจอ พอเจอเนี่ย เจอแถวเนี่ย ริมๆเนี้ยเยอะ อันนี้จะขุดเข้าไปผมก็เชื่อว่าเจออีกนะ ขุดอีก ขุดอีกก็เจอ ถ้าขุดอะ แต่ไม่กล้าเข้าไปเยอะไง เพราะว่า ใช่ไหม ยังไม่ได้ทำของ เฮ้ย ไม่มีแล้วเหรอ เออ เออ ไม่มีแล้วว่ะ เฮ้ย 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 อย่าบอกว่าตายนะ เฮ้ย ไม่เอา เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย ทำไงอะ ทำไงอะ แก้ไงวะ เอ้าเจอทองเฉย เจอเหล็ก มันดูดเหรอ วู้เสียวเลย เสียวเลย มันดูดเหรอ โอ้ยดูดยาวเลยอะ แล้วเดินยังไงเนี่ย เดินอย่างเงี้ยเอาเหรอ วึบ โอ้โหดูดอีกแล้ว ขุดแม่งจบ นี่คือกูเล่นเสี่ยวมากอะเนี่ย กลัวตายประเด็นนะแม่งกูกว่ากูจะหาเจอตั้งนาน เอาเดินงี้เอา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 ไง อ่ะมาดิมาอ่ะ ชิบหายเสียวชิบหายแล้วเมื่อกี้ เอา หินกูหมดแน่ ทั้งหมดก็หมดช่างมันช่างมันเรามาหาเหล็กเราไม่ได้มาหาหิน มันน่ากลัวตัวขี่ม้าก็ตรงนี้แหละ กูลงไปแล้วกูจะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอผมขอต่อนะ อ่ะ ขอพ้นแถวนี้กัน เสียวไปเลยโอเครอด อ่าโอเคเดี๋ยวสำหรับในคลิปนี้ผมน่าจะหยุดอยู่เป็นประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะพักอยู่ในบริเวณแถวนี้นะครับคืออยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนแล้วเดี๋ยว เอ่อทำอะไรต่อใช่ไหมก็เดี๋ยวสร้างบ้านแล้วก็อยู่แถวนี้ที่เหลือเนี่ยผมจะหาหิน หาเหล็ก ในบริเวณแถวนี้อันนี้ผมตัดสินใจแล้วว่ากูเอาแถวนี้แหละเนาะเนื่องจากว่ายังไงมันก็จำเป็นที่จะ ต้องใช้ถูกปะล่ะ อ่าเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วผมเดี๋ยวสร้าง เนี่ยสร้างอยู่แถวเนี้ยเอาว่ากูอยู่แถวนี้แหละจบไม่ต้องไปไหนไกลอ่ะแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยหาแบบ หากันยาวๆเออพูดงี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าไม่หามันก็ไม่รอดถูกป่ะ อ่า หนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะโอเค ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะที่เหลือเอาไว้เก็บของ อ่ะมา พร้อม เนี่ยแล้วก็มีเหล็กด้วยเตาเผาโอเคเอาไม้เข้าไม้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 โอเคเอาเหล็กเข้า ปึ๊บสบายสบายอยู่ยาวๆ แถวนี้มีวัวผมคงต้องฆ่านะเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะผมจะอยู่ได้ไม่นานเด้อ อ่าดับ ดาบมาดาบมาดาบมา อ่ะลาวาผมเก็บเด้อ อยู่แถวนี้แหละอยู่ๆไปก่อนอยู่ๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวเหล็กต้องเอามาสร้างไอ้นี่ด้วยเพื่อที่เอาไว้ทำน้ำเดี๋ยวเข้าให้ดูเล็กน้อยดีกว่าเผื่อเผื่อเจอจะได้เห็นเนี่ยไม่ต้องไปไกล เห็นไหม มันมีเยอะ แถวเนี้ย เนี่ยเจออีกแล้ว เห็นไหมเห็นไหมอ่ะโอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาให้ดูเป็นประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูเห็นแบบ เอาให้ดูกันแบบจริงๆจังๆเลยอะว่าเอ้ยแม่งเยอะมันจะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะก็ถือว่าผมอันนี้เอาความรู้ที่ผมได้มาจากที่ผมตาย <laughs> เอามาบอกแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอีกนิดหน่อยคาใจคาใจคาใจ ว่ามันจะมีไหม ลาวาอยู่ข้างล่างส่วนใหญ่มีมีมีแน่ มีแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันขานี่เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เห็นไหม โอเคแม่งอันเดียวอีบ้า มันก็น้อยเกิน นี่เจออีกแล้ว หวังว่าไม่ไม่เจอซอมบี้นะ อันเดียวกูก็เอา กูเอาหมดละ อ๋อทางทะลุเนี่ยข้างบน เชื่อยัง เชื่อยัง ก่อนจบคลิปเอาให้เห็นเป็นประมาณนี้ก็คือคลิปหน้าคือฟาร์มกันเดี๋ยวยาวๆอ่ะยกเว้นว่าระหว่างฟาร์มกูตายอ่ะถ้าตายก็อีกเรื่อง แต่จะพยายามให้ ไม่ตายปุ๊บ มีอีกไหม มีอีกไหม ไม่มีแล้ว อ่ะโอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจบเป็นประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าคลิปหน้าหลักๆก็คือฟาร์มยาวตามที่เข้าใจโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้บ๊ายบายไปก่อนเด้อ